สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมานำเสนอโครงงานคุณธรรม
ตามโครงการเยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง
เรื่องออมวันละนิด รู้จักคิด รู้จักใช้
ที่มาและความสำคัญ การออมเงินเป็นการแบ่งเงินส่วนหนึ่งไว้สำหรับวัตถุประสงค์ต่างๆ เช่น นำไปใช้ในอนาคต และเหตุการณ์ฉุกเฉินต่างๆ
ปัญหาของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหกไม่มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการจ่ายเงิน มีการจ่ายเงินสุรุ่ยสุร่าย ไม่ประหยัดและไม่มีวินัยในการออม ชอบซื้อของเล่นที่ไม่จำเป็น ขนมที่ไม่มีประโยชน์ เงินค่าขนมที่ผู้ปกครองให้มาโรงเรียนไม่เหลือกลับบ้าน
วัตถุประสงค์ของโครงงาน ข้อ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนรู้จักประหยัด ข้อ สอง เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนรู้จักวินัยการออม ข้อ สาม มีความรับผิดชอบ สาเหตุ เนื่องจากนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ของโรงเรียนบ้านห้วยยาง ไม่มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้จ่ายเงิน นักเรียนใช้เงินสุรุ่ยสุร่าย ไม่ประหยัด และไม่มีวินัยในการออม
เป้าหมาย เป้าหมายเชิงปริมาณ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหกโรงเรียนบ้านห้วยยางร้อยละร้อย เป้าหมายเชิงคุณภาพ นักเรียนมีวินัย และความรับผิดชอบ ที่วัดความสำเร็จ นักเรียนมีนิสัยรักการออม รู้คุณค่าของเงิน และใช้จ่ายอย่างสมเหตุสมผล
หลักธรรม หลักธรรมที่นักเรียนนำมาใช้ในการดำเนินโครงงานคุณธรรม ออมวันละนิด รู้จักคิด รู้จักใช้ การประหยัดและอดออม เป็นหัวใจของการตั้งหลักตั้งฐานให้มั่นคง หลักทิฏฐธรรม มิคัตถสังวัตนิกธรรม สี่ประการ อุฏฐานสัมปทา ถึงพร้อมด้วยความหมั่น หรือเรียกว่าหาเป็น อารักขสัมปทา ถึงพร้อมด้วยการรักษา หรือเรียกว่าเก็บเป็น กัลยาณมิตตตา คบหาคนดี เป็นมิตร หรือเรียกว่าสร้างเครือข่ายคนดีเป็น สมชีวิตตา เลี้ยงชีวิตแต่พอดี หรือเรียกว่าใช้เป็น
คำสอนในหลวงพระบรมราโชวาท นักเรียนโรงเรียนบ้านห้วยยาง ได้ปฏิบัติกิจกรรมโครงงานคุณธรรม ออมวันละนิด รู้จักคิด รู้จักใช้ และนำพระบรมราโชวาท ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ เก้า มาเป็นแนวในการปฏิบัติงาน โดยนำหลักเศรษฐกิจพอเพียง เศรษฐกิจพอเพียง จะทำความเจริญให้แก่ประเทศได้ แต่ต้องมีความเพียร แล้วต้องอดทน ต้องไม่พูดมากต้องไม่ทะเลาะกัน ถ้าทำโดยเข้าใจกัน เชื่อว่าทุกคนจะมีความพอใจได้ การอดออม การประหยัดอดออม เป็นรากฐานในการสร้างตัว สร้างฐานะของบุคคล ตลอดจนความเจริญ มั่นคงของสังคม และชาติบ้านเมือง
โรงเรียนบ้านห้วยยาง มีการดำเนินการโครงงานคุณธรรมโดยใช้วงจรบริหารงานคุณภาพ พี ดี ซี เอ ดังนี้ หนึ่ง ประชุมหารือเพื่อหาวิธีในการดำเนินการ สอง ครูและนักเรียนร่วมกันสำรวจปัญหาการใช้จ่าย สาม ครูจัดทำสมุดฝากเงินประจำชั้น สี่ ครูสร้างตระหนักให้นักเรียนมีวินัยและมีความรับผิดชอบในการออมเงิน
ห้า นักเรียนได้รับเงินจากผู้ปกครองมาฝากคุณครูทุกวัน หก ประเมินผลจากความถี่ของการฝากเงิน เจ็ด นำผลการประเมินมาเป็นข้อมูลย้อนกลับ ทุกคนได้รับทราบ เพื่อปรับแก้ไขให้ดียิ่งขึ้น
จากการดำเนินการที่ผ่านมา ทำให้ทราบได้ว่า พฤติกรรมการฝากเงินของนักเรียนมีการเพิ่มขึ้น โดยเมื่อเปรียบเทียบจำนวนเงินออมเฉลี่ยในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เปรียบเทียบกับเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทำให้เห็นว่าจำนวนเงินฝากของนักเรียนเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า
อนาคตัง ปฏิกะยิระถะกิจจัง จงเตรียมการสำหรับอนาคตไว้ให้พร้อม โดยเริ่มต้นเก็บออมตั้งแต่วันนี้
ขอบคุณค่ะ